ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ธรรมทั้งหลาย มีมโนเป็นหัวหน้า ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย อกุศลธรรมทั้งหลาย ที่เป็นไปในส่วนอกุศล ที่เป็นไปในฝักฝ่ายอกุศล ทั้งหมดนั้น มีมโนเป็นหัวหน้า มโนเกิดก่อน ธรรมะเหล่านั้น อกุศลธรรมทั้งหลายเกิดทีหลัง ภิกขุทั้งหลาย กุศลธรรมทั้งหลาย ที่เป็นไปในส่วนกุศล ที่เป็นไปในฝักฝ่ายกุศล ทั้งหมดนั้น มีมโนเป็นหัวหน้า มโนเกิดก่อนธรรมะเหล่านั้น กุศลธรรมทั้งหลายเกิดทีหลัง ธรรมทั้งหลาย มีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนเป็นยอดสุด สำเร็จแล้วแต่มโน ถ้าบุคคลมีมโน อันโทษประทุษร้ายแล้ว กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม ทุกข์ ย่อมไปตามบุคคลนั้น เหมือนล้อหมุนไปตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น ธรรมทั้งหลาย มีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนเป็นยอดสุด สำเร็จแล้วแต่มโน ถ้าบุคคลมีมโนผ่องใส กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม สุขย่อมไปตามบุคคลนั้น เหมือนเงาติดตามตัวไปฉะนั้น ก็ชนเหล่าใด ยังผูกใจเจ็บอยู่ว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้น ย่อมระงับไม่ลง ส่วนชนเหล่าใด ไม่ผูกใจเจ็บว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตาม เวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการจองเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ธรรมะนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล